ครับครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม อี พี สองครับผม มาเจอกันที่บ่อตกปลาเสื่อมครับผม เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม บ่อเดิมครับผมบ่อเดิม มา มันมานนำกันครับผม ไปหมายแรกครับผม ไปเลยครับผม มาลุ้นกันครับผม มีอาการแล้วครับผม ลงปุ๊บก็คือมีอาการเลยครับผม อู้ใหญ่ครับผมตัวนี้ใหญ่ มาแล้วครับผม แต้มแรกครับผมแต้มแรก นี่ครับผม แต้มแรกครับผม มันหมานครับผม เออสุดยอดสุดยอดครับผม มาแล้วมาแล้วครับผม มาครับผม ลงไปอีกครับผม ที่เดิมนั่นแหละครับผม อันละครับผม ลงปุ๊บจะมีอาการเลยนะครับนะ เห็นไหมเห็นไหม อู้อยู่ครับผมอยู่ นี่ครับผม นี่ครับผม อุ้ย งามคักครับผม สุดยอดครับผม หมันหมานครับผม หมายนี้เป็นหมายเด็ดอยู่แล้วครับผม มาครับผมหมายต่อไปครับผม นั่นแหละครับผมที่เดิมครับผม เห็นไหมครับผมว่าแต่ทิ้งลงครับผม ทิ้งปุ๊บครับผมคือมีอาการมาเลยครับผม ยอดครับผมมานคักครับผม ไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดา วังนี้ก็เป็นวังที่ไม่ใหญ่นะครับนะ แต่ปลานี่เยอะมากครับผมปลา แต่เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นวังครับผม แถวบ้านผมเขาเรียกวังเนาะเป็นวังปลาเสื่อมครับผม ดึงแล้วครับผมเมื่อกี้เนี่ยผม ดึงลากไปแล้วผม <laughs> แต่ เอาไม่ทันครับผม ใหม่ครับผมเอาใหม่ มารอลุ้นกันครับผม ปสิมานบ่ครับเนาะ ไป ครับผม รอลุ้นกัน ไม่นานแล้วครับผมน่าจะดึงอีกครับผม อุ้ย มาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว นี่ครับผม ได้อยู่ครับผมได้อยู่ได้อยู่ เออได้การได้การครับผม มันหมานครับผมมันหมาน มาครับผมไปอีกรอบครับผม นั่นแหละครับผม ที่เดิมครับผม รอสักหน่อยครับผม มาครับผม เริ่มมีอาการแล้วครับผม เริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้ว ก็ตอนนี้ก็กำลังตอดครับผม รอลุ้นกันครับผม โอ้ไม่อยู่ครับผม ดึงเหยื่อครับผม มาครับผมมา ดึงแล้วครับผมเมื่อกี้ครับผม ตั้งกล้องไม่ทันนะครับผม เข้าไปอยู่ในไม้แล้วครับผม เข้าไปอยู่ในไม้แล้ว มาครับผม เปลี่ยนฝั่งครับผม ตรงนั้นก็อยู่ น้ำกินที่แล้วก็มาฝั่งทางนี้ครับผม อาจจะขยับขยับไปฝั่งนู้นบ้าง ฝั่งนี้บ้างครับผม โอ้อยู่ครับผม อยู่ครับผม นี่ไงครับผม นี่ครับผม มันมานครับผม มันมาน มาแล้วครับผม นี่ นี่ครับผม มาอีกแล้วครับผม หนึ่งแต้มครับผม มาอีกแล้วครับผม ดูครับผมนี่ โอ้ย สุดยอดครับครับผม ไป มาครับผม เริ่มตอดแล้วครับผม เริ่มตอดแล้ว มารอลุ้นกันครับผม นี่ครับผม มาแล้วครับผม นี่ครับผม ใสสวยๆเลยครับผม เฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้ครับผม นี่ครับผม เอาครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผม